เราจะมั่นใจได้ไงว่าเอ้ย ไม่ลงอบายอย่างเงี้ย มันมีแบบตัววัดไหม หรือว่าต้องวัดในใจอย่างเดียว
ก็ โหวัดที่ปัจจุบันเลย
อ่า
อยากจะรู้ว่าชาติหน้าเป็นอะไรดูที่ปัจจุบัน
อืม
พุทธเจ้าบอกไงคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตปักฝังลึกลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
สิ่งนั้นเป็นเพื่อการเกิดก็ดูสิตอนนี้เราคิดอะไรบ่อย
อ่า
มันก็ไปส่วนนั้นนะคิดเรื่องกามบ่อยก็ไปเกิดต่อใช่ไหม
อืม อ๋อ
อบายทุคติวินิบาต
อืม
มนุษย์เทวดาคิดเรื่องอะไรบ่อยไปเรื่องนั้น
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราอยู่กับลมจนมันเป็น automatic แล้วอะ
อืม
ลมจะ24 ชั่วโมงแล้วตอนตายไปปุ๊บเราอยู่กับลมได้ตอนอยู่กับลมมันคิดอะไรไปล่ะ
อืม ไม่คิดครับอืม
เห็นนะแต่เราต้องวัดกันตอนนั้นแหละ
อ่า
<laughs> แต่ตอนนี้เราก็ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้เลย เปรียบเหมือนแบบพี่ถามซิมอะสมมติว่านักแบด
อืม
ซิมเห็นนักแบดระดับโลกเขาตีแบดไหม
อืมครับ
ตอนเขาตีเร็วๆอะซิมว่าเขาคิดหรือเขาใช้ความเคยชิน
ความเคยชินครับอ่า
เห็นไหม เหมือนกันตอนจิตสุดท้ายอะเรามาคิดให้รู้ลมได้เราต้องใช้ความเคยชินแล้ว
อืม เราสร้างนิสัยเยอะๆในการรู้ลม
ใช่ ทำนิสัยเยอะเอาเงี้ยสมมติว่าพี่คิดอะพี่ยกตัวอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มีนักมวยสองคนนะสองคนนี้ไม่เป็นมวยนะแล้วมีแชมป์โลกคนหนึ่งสอนมวยให้สองคน
อืม อืม อ่า
แล้วบอกว่าอีกปีหนึ่งมาชกกัน
อืม
คนเนี้ยเขาสอนเหมือนกันทุกอย่างนะอีกคนนึงสอน
อืม
แต่ไม่ทำเลย1 ปีอีกคนนึงสอนเหมือนกันนะปุ๊บแต่เขาซ้อมตลอด1
อืม
ปี
อืม
สองคนเนี้ย ขึ้นมาชกกัน
อืม
ใครจะชนะ
โอ้ก็ต้องเป็นคนที่
ที่ซ้อมใช่ไหม
ซ้อมเยอะๆอืม
นั่นแหละเหมือนกัน
อืม
ธรรมะเอาเหมือนกันธรรมะเนี่ยถ้าฟังแล้วไม่เอาไปทำเรียบร้อย
อืม อ่า
เพราะตอนสุดท้ายมันคิดไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยต้องอยู่กับลมโอ้โห
อืมจริงครับ
เนี่ยนะเราต้องเป็นนักมวยที่ซ้อมนะครับเพราะวันที่น็อกอะก็คือนั่นแหละวันนั่นแหละ
อ่า อืม
<laughs> ก็คือรู้ลมไว้ สำหรับพี่อะมองว่าทุกคนได้หมดอาจจะเป็นพระหรือฆราวาสเพราะว่าถ้าพระกินข้าวอิ่มฆราวาสกินข้าวอิ่มมันก็ปฏิบัติธรรมได้เหมือนกัน
อืม
พระก็คือว่าโอกาสว่างในการปฏิบัติใช่ไหม
ครับ ใช่
อย่างถ้าว่าอย่างเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้างอะค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
โอ้โห มหาศาลใช่ไหม
อืม จริง
แต่พระไม่ต้องคิดอะไรเยอะไง
อืมครับ
ชิวๆจะกินอะไรยังไม่ต้องคิดเลยพระ
ได้โอกาสมา อืม
ใช่ไหมเดินบิณฑบาตเอา
จริง
<laughs> นี่แหละข้อดีของการเป็นพระคือโอกาส แต่การปฏิบัติพยายามไปปฏิบัติก็เห็นผล
อืม
แต่ซิมก็คือแบบเป็น วัยรุ่นที่แบบ ยอดนะครับ The best นะครับทุกคนเอาเป็นแบบอย่างในชีวิตเลยได้ทั้ง
โอ้ ย
ทางโลกและทางธรรม
อีกไกลครับผม
เพราะทางโลกซิมก็ขยันทางธรรมก็ขยันขยันทั้งสองฝั่งเลย
ขยันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็
โอ้โหขยันนี่ครับ
ทำเรื่อยๆครับผมไม่ได้ขยัน
คือซิมบอกว่าไม่ขยันนะแต่ผลงานของซิมมันโชว์อยู่นึกออกไหม
อ่า
โชว์อยู่ก็คือว่าวันนี้ทุกคนทั้งประเทศเห็นไงว่าซิมขยันทำคลิปลงคลิปประสบความสำเร็จทางโลกอะซิมคือคนที่ประสบความสำเร็จทางโลกแล้ว เด็กอายุ26มีเท่าซิมพี่ก็ไม่เคยเห็นแล้ว <laughs> ตอนผมรู้จักซิมนะผมไปหาซิมที่บ้านครับทุกคนซิมเขาอยู่หมู่บ้านบูรวะแล้วผมบอกโหซิมยังรวยอ่ะซิมบอกโอ้ยผมไม่รวยพี่โอ้โหหมู่บ้านบูรวะบอกไม่รวยหาพูดนะครับดู <laughs> นี่ถ้าเกิดไม่ออกนี่ต้องเรียกเสี่ยซิมนะครับ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งไปเดินกันต่อเดี๋ยวา
มันอาจจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย <laughs> จะบอกยังไงดีอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยอะ
เออ
ช่วงหนึ่งก็รู้สึกเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ผมแค่แบบ ตื่นมาสบายใจอ่ะโอ้ที่สุดแล้วนี่
มันสุดยอดนะมันหายากนะความสบายใจอ่ะ
อันนี้คือที่สุดแล้วหายากใช่
คือที่ผมมองผมก็คิดว่าความสบายใจอ่ะบางทีมีเงินแต่ไม่สบายใจ
ใช่ใช่ผมว่ามัน
ขึ้นแล้วครับคุณป้า
ขึ้นแล้วจ้า
ได้ครับ
ใช่ช่วงแบบ อะไรอย่างนั้นนะไม่ค่อยสบายใจมัน
อืม
มันมีเรื่องให้คิดเรื่อยๆเลย
อืม
คิดได้ตลอด
แต่คือช่วงนี้คือแบบหาอะไรที่สบายใจใช่ไหม
หาที่สบายใจก็ ทำตัวให้มันสบายใจเนอะจะได้ไปไม่
เออ ของแพงนะความสบายใจอ่ะ
อ่าใช่สบายใจใช่ใช่
ใช่ไหมเอามาจ้ะ
ขอบคุณครับ